ซึ่งวันนี้ค่ะเราเนี่ยจะมาติดตามประเด็นนะคะของทางด้านของทางบริษัท Oppo แล้วก็ Realme นั้นได้มาพบกับทางสคบนะคะหลังจากที่ เมื่อวานนี้ค่ะได้พบ กับทางกสทชนะคะ ใช่ไหม
ผอรอก่อนค่ะผอแป๊บนึง พี่เชิญค่ะ
พี่คะขออนุญาตค่ะ
จากฝั่ง Realme ยัง
ไม่ใช่
ของไอทีเนาะไม่ใช่
อ๋อ ITI
พี่เชิญค่ะเชิญค่ะ
แล้ว Realme กับ
ใช่อยู่ครับอยู่ครับผมเลยจะมาแจ้งทางพี่ๆนักข่าวในเบื้องต้นก่อนว่าตอนนี้ทาง เจ้าที่กำลังดำเนินการ
ไม่เข้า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 
สืบสวนสอบสวนอยู่นะครับเพราะว่าเราต้องการข้อมูลของตัว developer คนทำแอปนะครับทั้งเรื่องสินเชื่อแล้วก็ตัวฟินนะครับสองเราต้องการข้อมูลของตัว ผู้ให้บริการสินเชื่อซึ่งอยู่ในแอปทั้งสองนะครับตอนนี้บริษัท ตัวแทนจำหน่ายหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ให้ข้อมูลแต่ว่ายังไม่ได้เชิงลึกนะครับเราก็พยายามจะเค้นต่อเพื่อให้ได้ข้อมูลในเชิงลึกมากขึ้นนะครับก็ทางพรุ่งนี้ทางท่านรัฐมนตรีจิราพรเนี่ยก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราจะนำข้อมูลที่ได้ในวันนี้เนี่ยนำเสนอในการประชุมพรุ่งนี้กับทางรัฐมนตรีช่วงบ่ายด้วยนะครับก็เลยมาให้ข่าวพี่คร่าวๆก่อน
ตอนนี้เขามีข้อมูลอัปเดตจากเมื่อวานที่ไปกสทชไหมคะคืออย่างเช่นตอนมีคนลงทะเบียนใช้ไอ้พวกฟินอีซี่หรืออะไรเงี้ยเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
มีแต่ว่าเรายังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนเรากำลังสอบอยู่ครับ
เยอะไหมคะเป็นหลักล้านหลัก
นะครับ เขายังไม่บอกครับเราเลยใช้เวลาในการดึงให้เขาอยู่เพื่อเราต้องการข้อมูลในส่วนนี้อีกนะครับ
อย่างเมื่อวานนี้กสทชให้เขาไปทำตารางมาว่าโทรศัพท์รุ่นแรกที่จะสามารถ uninstall ได้แบบหายเกลี้ยงเนี้ยเขาชี้แจงเราไหมคะวันนี้
เขาชี้แจงในเบื้องต้นว่าตอนนี้ในแอปฟินเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปล่อยวันที่ 16 ก็จะปล่อย OTA ในการเรื่องของการลบแอปออกนะครับ 2ในเรื่องของตัวสินเชื่อความสูงเมื่อกี้เขาแจ้งนะครับเขาแจ้งก่อนว่าสามารถลบออกได้เลยณตอนนี้นะครับแต่เราต้องการข้อมูลเชิงลึกอีกว่าโทรศัพท์กี่รุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยที่คุณปล่อยออกไปเนี่ย
อืม อืม อ่า อ่า
เท่าไหร่เพียงใดนะครับกับ 2ในเรื่องของตัวแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือว่าเยียวยาความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
อืม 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 อืม
นะครับเพราะต้องนำเรียนก่อนว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับหลายๆหน่วยงานนะครับหลายๆกิจการที่ต้องขออนุควบคู่ไปด้วยว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดด้วยนะครับ
อืม ลักษณะเป็นยังไงคะลักษณะความเสียหาย
ยังไม่พูดเรื่องความเสียหายพูดแต่เรื่องกลัวเรื่องข้อมูลรั่วไหลกลัวเรื่องตัวแอปตัวนี้ที่มันติดมาทางโทรศัพท์และความเสียหายที่มันอาจจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้น
อ๋อ อ๋อเขาบอกเขาได้สมัครใช้เหรอคะ
นะครับ มันติดมากับเครื่องครับติดก็คือเหมือนที่ปรากฏข่าวแล้วติดมากับเครื่องแล้วลบออกไม่ได้นะครับใช่ครับครับของข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับ
อ๋อติดมากับเครื่อง อืม อืม
9 ถึง 10 รายนี้มีใครกู้บ้างไหมครับ
ประเด็นที่บริษัท
ใน9 ถึง 10 ล้านนี้ยังไม่มีเรื่องกู้ครับนะครับมีแต่เรื่องข้อมูลที่มันติดมา
ส่วนใหญ่กังวลเรื่องข้อมูลที่จะรั่วไหล
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนะครับ
ประเด็นที่บริษัทเครือข่ายที่กู้เงินที่ไปอยู่ร่วมกับแอปด้วยอันนั้นจะต้องเรียกมาสอบไหมคะหรือว่าต้องดูไหมคะว่าเข้ามาได้ยังไงเพราะว่าแอปเนี่ยมันมาจากประเทศจีน
นั่นแหละครับที่เรา ไอ้ตัวนี้ที่เรากำลังจะสอบจากเขาด้วยเพื่อเราพูดง่ายๆว่าใครเป็นนายทุนในการปล่อยกู้ทำถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับต้องมาไล่ดอกเพราะมันจะมีเรื่องของตัว ประกอบกิจการที่ไม่ได้รับอนุญาตในเรื่องของการขอสินเชื่อเรื่องการปล่อยเงินกู้เนี่ยมันจะมีหลายๆกฎหมายที่เกี่ยวข้องเรา สอบเพื่อเอาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะพรุ่งนี้เนี่ยเราก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุยทางรัฐมนตรีก็เชิญคุยในเรื่องนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดปรากฏว่าผิดต่อกฎหมายฉบับไหนหรือหน่วยงานไหนเนี่ยก็จะได้หน่วยงานรับไปร้องทุกข์กล่าวโทษก็ว่ากันไปบางส่วนด้วย
ได้ถามเขาไหมคะว่าคืออย่างโทรศัพท์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันผลิตมาจากที่จีน
ใช่ครับเขาก็
และที่จีนเขาอนุญาตหรือว่ามันมีโอเพนให้ทำแบบนี้เหรอคะ
เรากำลังสอบอยู่ครับเพราะเขาบอกว่าเขาในฐานะตัวที่เหมือนตัวนำเข้าหรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาก็บอกว่ามันติดมาจากในเครื่องเลยเขาไม่สามารถดำเนินการหรือทำอะไรได้แต่เราก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้น
แสดงวัตถุประสงค์เขาก็มาเพื่อที่จะให้คนไทยได้ มากดกู้เงินดีคะอย่างเงี้ย
อาจจะคิดไปในแนวนั้นก็ได้นะครับคิดไปในแนวนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในการประกอบธุรกิจสินเชื่อแต่ว่าทำได้แต่ต้องดูกฎหมายในประเทศนั้นๆด้วยนะครับอย่างที่ประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างที่คนจะปล่อยสินเชื่อได้หรือมีกฎหมายฉบับไหนบ้างที่คุณสามารถทำสินเชื่อได้โดยไม่ผิดกฎหมายต้องทำให้ถูกต้องด้วยครับ
ถามโดยหลักการค่ะถ้าในกรณี ผู้ดูแลแอปเจ้าของแอปเนี่ยค่ะเขาอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยอยู่จีนอะไรเงี้ยเราจะยังไงอะคะ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับที่เขากำกับดูแลกฎหมายหลักด้วยว่ามันสามารถทำได้แค่ไหนเพียงใดนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันไปไม่ถึงไปไม่ได้ตัวแทนในประเทศไทยเนี่ยต้องรับผิดชอบแค่ไหนเพียงใดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูต่อด้วยครับ
ล่าสุดตอนนี้มีผู้เสียหายแล้วที่ไปกู้เงินผ่านระบบแอปนี้เบื้องต้นทางสคบจะดำเนินการยังไงคะ
จะคุ้มครองผู้บริโภคยังไงคะ
ในส่วนนั้นถ้าเกิดว่ามันจะเป็นคดีอาญาได้ด้วยถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเรียกดอกเบี้ยที่มันเกินกฎหมายกำหนดหรือนะครับมีการทวงถามที่ผิดตามพรบทวงหนี้นะครับก็ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนได้เลยในกรณีดังกล่าวนะครับ
อย่างรายเมื่อวานนี้ที่เขาบอกว่าคือกดกู้ไปกู้มาก็เป็นหนี้ไปเกือบเป็น700,000 เลยอันนี้สคบจะคุ้มครองคนไทยยังไงบ้างคะ
700,000
ในส่วนนั้นถ้าเกิดว่าร้องมาทางสคบหรือประสานมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เชิญตำรวจปคบเข้าร่วมด้วยนะครับเป็นความผิดอาญาต่อกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องเลยนะครับการปล่อยเงินกู้เรียกดอกเบี้ยเกินกำหนดหรือการทวงถามหนี้ที่มันผิดตามที่พรบทวงหนี้ของเราถืออยู่ที่ประเทศไทยมีอยู่เนี่ยก็ผิดก็ดำเนินการได้เลยนะครับ
เขาก็ไม่สามารถเขาก็จะไม่จำเป็นจะต้องใช้หนี้ส่วนที่เหลือไหมคะคือถามแนวโน้มเฉยๆว่าลักษณะแบบนี้มันจะเป็นยังไง
อันนี้ต้องมาดูก่อนนะคือหลักพูดง่ายๆก่อนว่าใครเป็นหนี้มันก็ต้องชำระหนี้แต่ว่าเงินที่คุณเรียกไปหักไปเนี่ยก็ต้องเอามาหักลบกลบหนี้ให้มันเป็นธรรมนี่พูดเป็นหลักกลางๆก่อนนะครับครั้นจะไม่จ่ายเลยก็อาจจะมีปัญหาแต่การที่เงินที่จ่ายไปแล้วก็ต้องมานั่งคุยกันนะครับเหมือนพวกหนี้นอกระบบอะครับก็ต้องมาคุยมาเคลียร์กันว่าคุณเอาของลูกหนี้ไปแล้วเท่าไหร่ไม่ใช่เอาเงินไปจนท่วมต้นแล้วเนี่ยคุณก็ยังบอกว่ายังไม่ได้เก็บอยู่เนี่ยมันก็อาจจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ
แล้วตอนนี้เขาบอกยังคะว่าเจ้าของแอปเป็นใครอย่างเงี้ยค่ะ
เพียงแต่เขาบอกว่าตัวแอปฟินเนี่ยตัวพัฒนาระบบหรือตัว developer อยู่ที่ต่างประเทศ นะครับ
ที่บอกว่าอยู่เซินเจิ้น
แล้วสินเชื่อความสุขอะคะ
ตอนนี้เรากำลังสอบอยู่สินเชื่อความสุขเนี่ยใครเป็นคนปล่อยพูดได้ว่าใครเป็นคนปล่อยเงินกู้อ่ะ
รายเดียวกันไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเราพูดง่ายๆว่าสมมติตัว F คือตลาดใครเข้ามาอยู่ในตลาดนี้ที่มาปล่อยเงินกู้ต่างๆนู่นเนี่ยเราอยู่ระหว่างสอบสวนดำเนินการอยู่ครับนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลนะครับเพราะพรุ่งนี้เราก็ได้ดำเนินการต่อครับ
แต่มีข้อมูลว่ามีการจดทรัพย์สินทางปัญญาที่ประเทศไทย ในเรื่องของในส่วนของแอปเงินกู้อะ
เดี๋ยวจะ
หมายความว่ามันจะต้องผลิตในประเทศไทยใช่ไหม
เราตรวจสอบอยู่ครับเพื่อให้ได้ตัว developer ในการพัฒนาแอปหรือว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเจ้าของแอปนะครับมีเจ้าของแอปหรือมีนายทุนที่ไปอยู่ในแอปในการปล่อยเงินเนี่ยมันก็จะมีบุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สองเกี่ยวข้องเราดำเนินการอยู่ครับ
ทีนี้เห็นว่าแอปตัวนี้มาจากโรงงานเลยเราจะต้องไปตรวจสอบถึงขั้นนั้นไหมคะว่าเจ้าของเงินกู้เนี่ยมีการเซ็นสัญญาอะไรมีประโยชน์ได้เสียอะไรกับทางโรงงานหรือเปล่าถึงเซ็นสัญญาให้มีแอปตัวนี้ในโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
สอบตอน
ในส่วนนี้ถ้าเกิดมันเกี่ยวข้องคดีอาญาก็ต้องสอบอยู่แล้วครับว่ามันผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าต่างประเทศเราไปไม่ถึงในไทยเราต้องดูต่อว่าต้องรับผิดชอบแค่ไหนเพียงใดนะครับคือคนจะทำธุรกิจร่วมกันมันก็คงมีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรบางอย่างในส่วนนี้ก็อยู่ระหว่างเราดำเนินการด้วยครับ
แล้วทางสคบสามารถเรียกดูสัญญาได้ไหมครับ
ได้ครับเราสบเรามีอำนาจในการออกหนังสือเรียกเพื่อขอดูเอกสารหลักฐานนะครับที่มันเกี่ยวข้องหรือทางพนักงานสอบสวนก็มีสิทธิ์ในการออกหมายเรียกเพื่อขอดูเอกสารหลักฐานนะครับก็ผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างเกี่ยวโยงกับกฎหมายหลายฉบับแล้วก็หลายหน่วยงาน
ครับ
มีความอาจจะมีความผิดอาญาอยู่ในหลาย ๆ เรื่องด้วยนะครับ
เบื้องต้นตอนนี้เห็นว่าต้องยื้อให้เขาชี้แจงเบื้องต้นคือจากการพูดคุยเขาไม่ยอมพูดหรือว่ายังไงบ้างครับ
เขากำลังให้ปากคำอยู่นะครับแต่ว่าบางอย่างเขาก็ยังเลี่ยงที่จะยังไม่ตอบตรงๆแต่เราก็ต้องใช้เวลาในการสอบนิดหนึ่งนะครับ
งั้น
เขา
วันนี้
แปลว่าเขาไม่ค่อยให้ความร่วมมือเหรอ
ดูจริงใจในการชี้แจงไหมครับ
เขาไม่อยากจะพบกับสื่อหรือว่าอยากจะ ให้เราซักถามหรือว่าอยากจะชี้แจงอะไรเหรอคะ
เขาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ไหม
ให้ครับเราก็ให้อยู่ครับให้อยู่ครับนะครับแต่ว่าใน
เขาแจ้งมายังไงคะวันนี้แบบเหมือนไม่อยากจะสื่อก็อยากจะถามให้มันชัดเจน
เขาคงในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะให้ทางน้องๆลองไปสอบถามดูว่าเขาสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์สื่อหรือไม่อย่างไร
เพราะมันก็เป็นเรื่องที่มันกระทบกับการใช้ชีวิตของคนไทยเลย
นะครับ ครับ ครับผมก็เลยออกมาแจ้งพวกพี่ๆแป๊บนึงก่อนนะครับโอเคนะครับ
แล้วอย่างเครือข่ายแบบอย่างมีคนบอกว่าโทรศัพท์สองยี่ห้อนี้จำหน่ายในศูนย์โทรศัพท์ยกตัวอย่างเช่นอย่าง AIS Televis อะไรอย่างเงี้ยที่วางจำหน่ายอยู่เนี้ยเราจะต้องเรียกให้Operation นี้เข้ามาพูดคุยหรือว่ามาสอบถามไหมคะว่าเอาไปวางแบบนี้มันมีการส่วนร่วมอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับอันนั้นใน part ต่อไปในมิติภาครวมเราก็ต้องเชิญผู้ให้บริการทุกเครือข่ายนะครับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นตัวสะท้อนปัญหาในอนาคตว่าการที่คุณจะรับเครื่องของใครมาขายอะไรยังไงเนี่ยมันควรที่จะต้องตรวจสอบหรือดำเนินการอะไรบ้างหรือในหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยใครมีหน้าที่อะไรยังไงต่อไปก็อาจต้องมีมาตรการอะไรที่มันมากขึ้นนะครับมากขึ้นเช่นนะครับเช่นนะเดิมเนี่ยโทรศัพท์มันมาปุ๊บเนี่ยมันมีแอปพื้นฐานมาแล้วเนี่ยมันควรที่จะมาคุยกันไหมว่าแอปพื้นฐานต่อไปจะมีได้แค่กี่แอปนะครับก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องคุยกันต่อในพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
พรุ่งนี้จะมีปคบเข้ามาช่วงเวลากี่โมงประชุมเรื่องนี้ครับ
พรุ่งนี้ทางรัฐมนตรีจิรพรนะครับเชิญประชุมช่วง 13:30 น.นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลครับพรุ่งนี้
อ๋อที่ทำเนียบไม่ใช่ที่นี่
ใช่ไม่ใช่ที่ทำเนียบครับ
แต่เราไปด้วยเราสคบไป
ทางสคบไปด้วยใช่ไหมครับ
ไปด้วยครับเพราะว่าทางสคบก็จะเป็นแม่งานในพรุ่งนี้เพราะท่านจิรพรกำกับดูแลทางสคบท่านก็ให้ความสำคัญก็พรุ่งนี้เราก็นัดต่อเลยนะครับ
ตอนนี้พอมีตัวเลขหรือข้อมูลหรือยังคะว่าคนที่ว่าไอตัวแอปนี้ที่มันฝังไปกับเครื่องเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่
ยังเรายังไม่ได้เรามีตัวเลขที่ร้องมาที่สคบตอนนี้คือตัว9รายถึง10ราย
เขาบอกไหมครับว่าจะให้ตัวเลขได้ทางสคบได้ช่วงวันไหนเวลาไหน
เนี่ยน้องกำลังนั่นอยู่ครับน้องกำลังดำเนินการอยู่ครับก็เลยออกมาแจ้งพี่ๆไว้ก่อนนะครับผมขอตัวไปก่อนได้สอบก่อน
ตัวเลขจะได้วันนี้เลยไหมครับว่าสรุปแล้วแอปนี้อยู่ในฝั่งในเครื่องทั้งหมดกี่
ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขาต่อเลยครับนะครับโอเคครับขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ประชุม
ค่ะคุณผู้ชมคะก็อันนี้ก็ถือได้ว่า
เดี๋ยวเขาไปถามอีกรอบ
เป็น
ไม่ใช่พี่
พี่หนิงชูเลย
พี่หนิงชูเลยค่ะ
ไม่นึงนะคะ ชื่อ
ชื่อคนให้สัมภาษณ์เมื่อกี้เนี่ยค่ะ
โอเคครับ
ขอไม่ทันจะให้เป็นพี่บอกหน้า พี่หนิงเดี๋ยวผอจะถาม พรุ่งนี้คงเป็นพรุ่งนี้
วันนี้ขอความคืบหน้าขอความคืบหน้าว่าแบบคุยยังไงบ้างว่า จะได้แบบ final ครับ
ต้องรอแล้วแหละ
เพราะว่าตอนนี้เป็นเบื้องต้นเดี๋ยวรอได้
ได้
ถ้าใครสะดวกรอก็รอ
ใครสะดวกรอ
ไปที่ไหน
ได้ยังคะได้แล้วนะเดี๋ยวได้พี่
บาส
ไป
ไม่
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการให้สัมภาษณ์เบื้องต้นนะคะของนายอนุพงษ์เจริญเวชนะคะผู้อำนวยการฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ของกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลากของสคบนะคะที่บอกว่าได้ออกมาเปิดเผยนะคะในเรื่องของความคืบหน้านะคะหลังจากที่ตัวแทนของทางด้านของทางบริษัท Oppo แล้วก็ทางด้านของบริษัท Realme นั้นได้เข้ามาพบกับทางสคบนะคะซึ่งเรียกได้ว่า เป็นการเข้ามาพบในครั้งนี้ นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของทาง Realme แล้วก็ทางด้านของทาง Oppo นั้นได้เข้าพบที่กสทช.นะคะเมื่อวานนี้ นะคะแล้วอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นความคืบหน้าล่าสุดซึ่งเรียกได้ว่า เดินทางเข้าไปตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง นะ แล้วเดี๋ยว คือตอนนี้ยังสอบไม่เสร็จ เป็นการให้สัมภาษณ์เบื้องต้นกับทางด้านของทางท่านผอ.ซึ่งก็ต้องมารอว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปซึ่งเบื้องต้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของทางผอ.เนี่ย ก็ได้บอกว่า ในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือจะมีการประชุมกับ ทุกภาคส่วนนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกมาแถลงรอบนึงหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันเสร็จแต่ยังไม่ทราบว่า จะประมาณกี่โมง เอาไหม
ห้องอยู่ไลฟ์
วิ่งไล่เล่า ปวดเล่า
สำหรับในส่วนของรายละเอียดนะคะที่ทางด้านของทางสคบนั้นได้มีการเรียก
ข่าวบันเทิง
ทั้งสองค่ายมือถือนะคะ
มาพี่เอ็มหนูพิมพ์ให้
มาในวันนี้นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพิมพ์ชื่อมา
ก็เพื่อที่ว่าจะให้มาชี้แจง ในเรื่องของแอปกู้เงินดังกล่าวนะคะ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีความคืบหน้าใดๆเนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตรายงานให้กับทางคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนค่ะ